ปฏิทินนี่มีไหนเนี่ย
ม่วงแผ่นลำเบ
อืม
พี่แดงมาหื้อนะแดงดอกไม้แสนแตง
ติดเขี้ยว
โอ้มันลำเหรอ
ลำนะ
เนี่ยนะ
เช็คคิวงานนะกะปีใหม่เนี่ย
งาน
อืม
อ๋องานแสดงเฮา
งานแสดงนะกะอืม
โชว์ตัว
ปฏิทินลงไว้ฮะ
ม่วงแผ่นเนาะ ม่วงแผ่นเนาะ
อืมเอาเลยมันติดเขี้ยว สีฟันนะประเดี๋ยวนี้
สามสิบสามสิบเอ็ดนี่น้องหู้ละงานหนึ่งก็
สามสิบสามสิบเออ
จะไปบอกน้องว่าแชทมาหาน้องสอบเก้างานไผ่ก่อ
สาม สามสิบ ห้วยยาบ อ่า สามสิบเอ็ดบ้านสวนชมจันทร์แม่แตงเนาะสาม
แล้วสอบเก้าเหรอ
สาวเก้างานพี่เลื่อน
งานพี่เลื่อนเออพี่อันน้องห้ามงานเทศบาลนั่นเลยเนอะที่อะไรอย่างก็ สูงเม่นแป้อะ
ก็งานพี่เลื่อนจะไปรับงานอย่างไรอะล่ะ
ก็งานพี่เลื่อนไงเขาจะได้มีกินมีใจมีรายได้ไงนั่นน้องห้ามงานเลยนะ
งานพี่เลื่อนสาวเก้างานพี่เลื่อน
สูงเม่นอำเภอแพร่เอออำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่เสาเก้า
มันก็น้องจะไปรับงานได้ไงงานสาวเก้าเนี่ยเป็นงานพี่เลื่อน
ก็งานพี่เลื่อนไง งานพี่เลื่อนน้องจะได้ห้ามงานอื่นน่ะเขาจะได้บอกว่าไงเขาจะได้มีงานไง
อู้เป็นอย่างใดเนี่ยเปิ้นว่าวันที่สาวเก้างานพี่เลื่อน
สามสิบงานอย่าง
สามสิบงานเปิดกาดห้วยยาบวันที่สามสิบเอ็ดบ้านสวนชมจันทร์แม่แตง
เสาเก้า
สาวเก้างานพี่เลื่อน
ก็เพื่อจะห้ามงานสูงเม่นไง
ก็มันอย่างใดเนี่ยเปิ้นว่างานพี่เลื่อนงานพี่เลื่อนอีนี่สมองไปติกๆแล้วเนอะ
ก็งานพี่เลื่อนปกต้องห้ามงานอื่นมาสำรองไว้อ่ะพี่
เออ สมองมึงนี่อย่างไรเปิ้นว่าวันสาวเก้างานพี่เลื่อน
ก็งานพี่เลื่อนปกห้ามงานอื่นไง
มึงจะไปรับงานซ้อนได้ไง
กับเปิ้ลติดต่อมาที่หนูหนูก็บอกว่าเดี๋ยวเช็คกับพี่สาวสองพันก่อนเนอะสองเก้านี่นะกับพี่บอกงานพี่เลื่อนเพื่อก็อย่าห้ามงานอื่นอ่ะ
เอาเข้าไป ฟังพี่น้อยกะ
พี่ผมเข้าใจมันงง
วันที่สาวเก้า งานวันที่สาวเก้างานพี่เลื่อนเอ๊ะมึงอย่างใดเนี่ย
ก็งานเลื่อนก็จะได้ห้ามงานอื่นเพราะอู้ก็เปิ้ลไว้แล้วว่าสองเก้าน้องโอเดสกับพี่สาวสอง
เอ้ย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 
เดี๋ยว สูงเม่นจังหวัดแพร่ปัญหาสองเก้าน้องโอเดสกับพี่สาวพันว่างก็พี่มาพอดีก็เลยมาเช็คคิวครับ
สาวเก้างานพี่เลื่อนงานขึ้นเฮือนใหม่พี่เลื่อน
ฮะ
งานขึ้นเฮือนใหม่พี่เลื่อน
ก็ขึ้นขึ้นทำไมมันเลื่อนไปเอาก็ห้ามงานอื่นไง
เฮ้ย โอ้มันมาใจ
สูงเม่นเป็นงานเทศบาลพี่
มันมาใจเดี๋ยวมึงฟังกูก่อนมึงเว้นช่องมึงกูได้อธิบายพวกนะ
โรงพยาบาลหลักปูนก็ติดต่อมานะปัญหาสองเก้าเหมือนกันพี่
สาวเก้าเนี่ยเป็นงานพี่เลื่อนงานขึ้นเฮือนใหม่
แล้วมันเป็นอย่างไร
ก็งานพี่เลื่อน
การเลือดอ่ะกันละปูนน้ำล้อพี่
อืม
มันเช็คคิวอยู่ถ้าว่างบัดใด
โอ้ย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 
เมืองแป้
อุ้ยกูจะบอกมึงว่าเป็นเป็นงานพี่เลื่อนงานขึ้นเฮือนใหม่เจ้าของบ้านไปชื่อพี่เลื่อน
เจ้าของว่าชื่อ
พี่เลื่อน
บัจใจงานพี่สาวสองพันเลื่อน
บัได้เลื่อนงานพี่เลื่อนโอ้ยอีนี่ยังมารับงานซ้อนกันนึกเจ้าภาพจะด่า
ก็มาตรวจงานพี่เลื่อนงานพี่เลื่อนก็จะห้ามงานอื่น
ก็กูมามีบ้างได้อู้มึงอู้คนเดียวเหรออีล่ะเฮ้ย งานพี่เลื่อนวันที่สาวเก้า มึงยังมันมาได้มึงจะมาคิดอย่างบ้างานพี่เลื่อนก็งานพี่เลื่อนมาใจเลื่อนงาน
อันก็
เจ้าของบ้านชื่อพี่เลื่อนขึ้นเฮือนใหม่เฮ้ย
เดี๋ยว อันสูงเมนกับโรงพยาบาลละปูนเลื่อนไปก่อนเนาะบอกพี่เลื่อนเนาะ
เออเออมาใจ
โรงพยาบาลเลื่อนสูงเมนเลื่อนเนาะโอเคเนาะ
ไปเลื่อนอย่างงานก็ยังบอกกำหนดมาเจอแต่งานที่เราฮับแล้วเนี่ยชื่อ
ก็ปัญหาสองเก้าว่างก่องานพี่เลื่อนอย่า
ก็งานพี่เลื่อนเฮ้ยมึงนี่สมองเทซิตมาว่าพี่อู้หูเรื่องมึงต้องฟังพี่พ้องกับอีล่าเฮ้ย